โรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทราตั้งอยู่เลขที่ 174 บนถนนมรุพงศ์ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา บนพื้นที่ 27 ไร่ ประกอบด้วยอาคารสาธารณะ อาคารขนาดใหญ่และอาคารสูงจำนวนมากซึ่งตั้งอยู่อย่างหนาแน่นบนพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดหากเมื่อเกิดอัคคีภัยขึ้นในระดับที่เกินกำลังของโรงพยาบาลจะสามารถควบคุมได้ จำต้องพึ่งหน่วยงานจากภายนอกเข้าสนับสนุนระงับเหตุซึ่งจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานของระบบป้องกันร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบรรเทาความรุนแรงอันเกิดจากอัคคีภัยเพื่อเป็นหลักประกันต่อประชาชนว่า อาคารสาธารณะเหล่านี้มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งที่รัฐเป็นผู้กำหนดรวมถึงให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมในการเข้าเผชิญเหตุการสนธิกำลังระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการบัญชาการณที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดความสูญเสียจากอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัด เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านการอำนวยการ การบังคับบัญชาและระบบการสั่งการตลอดจนเป็นการเสริมศักยภาพด้านการเข้าระงับเหตุอัคคีภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี จึงได้จัดทำโครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดประจำปี 2552 ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากอัคคีภัยในอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่ในเขตพื้นที่ของโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทราโครงการนี้เป็นการบูรณาการร่วมของหน่วยงานในพื้นที่มีการสนับสนุนการกำกับติดตามและการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มอบหมายให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดในเขต โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานในการฝึกซ้อมแผนและจัดให้มีการประชุมเตรียมความพร้อมครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2552 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทรา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงรายละเอียดของโครงการ การประสานแผนเผชิญเหตุร่วมกันของแต่ละหน่วยงาน การกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ตลอดจนร่วมกันทบทวนสถานการณ์จำลองสำหรับฝึกซ้อม โดยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านอัคคีภัยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาให้ข้อเสนอแนะ ร่วมกับคณะทำงาน ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี ผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในเขต การประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานในการฝึกซ้อมแผนครั้งที่ 2 จัดให้มีขึ้นเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2552 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทรา มีหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนของหน่วยงานในจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมมากกว่า 60 หน่วยงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมการฝึกซ้อมแผน พิจารณามอบหมายภารกิจแต่ละหน่วยงาน และร่วมพิจารณาสถานการณ์จำลองในการฝึกซ้อม รวมถึงการสนับสนุนทรัพยากรร่วมฝึกซ้อมจากแต่ละหน่วยงาน การประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจในขั้นตอนการปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในที่บังคับการหรือ CPX เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2552 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทราเพื่อฝึกซ้อมการอำนวยการ การควบคุมสั่งการ การบัญชาการ ณ ที่เกิดเหตุ ทดสอบระบบการติดต่อสื่อสาร การฝึกซ้อมแผนแบบปฏิบัติการจริงหรือ FTX ในวันที่ 27 มีนาคม 2552 ณ โรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2552 เวลา 10 นาฬิกา บนชั้นที่ 5 ของอาคาร chalermket มีญาติผู้ป่วยเข้ามาเยี่ยมผู้ป่วยแล้วทะเลาะวิวาทกัน
ใช่ไหม
ญาติผู้ป่วยหยิบระเบิดปิงปองออกมาปาไปโดนถังออกซิเจนเกิดระเบิด และมีประกายไฟลุกไหม้ติดผ้าม่านและเตียงผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ประจำหอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงชั้นที่ 5 ร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงขณะนั้นพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ได้ยินเสียงจึงวิ่งเข้าไปดูพอทราบว่ามีเหตุเพลิงไหม้จึงนำถังดับเพลิงเข้าระงับเหตุ เจ้าหน้าที่ประจำหอผู้ป่วยโทรศัพท์แจ้งกองบัญชาการแผนฉุกเฉินที่ประชาสัมพันธ์หมายเลข 3111 เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนเมื่อทราบรายละเอียดชัดเจนแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ประกาศเสียงตามสายโดยใช้รหัสบางปะกง ไฟได้ลุกไหม้ห้องพักเจ้าหน้าที่และลุกลามต่อไปยังห้องปฏิบัติการพยาบาล เจ้าหน้าที่บริเวณที่เกิดเหตุช่วยกันดับไฟผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินเดินทางไปยังกองบัญชาการแผนฉุกเฉินที่ห้องประชาสัมพันธ์ ผู้ช่วย2และทีมดับเพลิงที่อยู่ใกล้รีบเดินทางไปจุดเกิดเหตุพร้อมนำถังดับเพลิงไปสมทบทีมดับเพลิงนำสายฉีดน้ำเข้าช่วยเหลือ ผู้ช่วยหนึ่งรีบตรงไปยังหอผู้ป่วยเพื่อควบคุมการปฏิบัติทีมเช็คชีวิตติดต่อตรวจสอบและวางแผนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่บนชั้นที่ 5 ไปยังจุดคือบริเวณหน้าลิฟต์ ทีมเช็คชีวิตติดต่อจากตึกอื่นๆที่เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งต้องนำบัตรพนักงานหย่อนลงกล่องฉุกเฉินก่อนเข้าพื้นที่อันตรายทำการตรวจสอบรายชื่อผู้ป่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนักลงเปลและบีบแอมบูแบ็ก ให้กับผู้ป่วยที่ถอดเครื่องช่วยหายใจรอการอพยพ ผู้ช่วย 3 รีบเข้าพื้นที่ควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินกู้ชีพตรวจสอบเวชภัณฑ์ที่ได้รับมอบหมายโดยมีสติกเกอร์สีเหลืองมะนาวกำกับอยู่และเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือพร้อมเคลื่อนย้ายทันทีถ้ามีประกาศแผนฉุกเฉินทีมรักษาความสงบจราจร นำเชือกและแผงมากั้นบริเวณทางเดินผ่านอาคาร chalermket 60 ปีไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าบริเวณอันตรายพร้อมทั้งระบายบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุ เพลิงได้ลุกลามจากผ้าม่านไปติดกล่องกระดาษและกองเอกสารจำนวนมากทำให้เกิดการกระจายตัวอย่างรวดเร็วและรุนแรง ทีมดับเพลิงรายงานสถานการณ์ต่อผู้บัญชาการแผนขอเสนอให้ใช้แผนฉุกเฉิน หน่วยดับเพลิงของโรงพยาบาลไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ผู้บัญชาการแผนประกาศใช้แผนฉุกเฉิน กำหนดให้บริเวณอาคาร chalermket 60 ปีเป็นพื้นที่ฉุกเฉินและกำหนดให้บริเวณใกล้เคียงเป็นพื้นที่อันตรายโดยใช้จุดรวมพลเจ้าหน้าที่บก.แผนเปิดไฟสัญญาณสีน้ำเงินเพื่อยืนยันแผนฉุกเฉินและเป็นที่สังเกตของผู้พิการทางหู และประกาศกระจายเสียงให้ทราบโดยทั่วกัน เมื่อแผนฉุกเฉินถูกประกาศใช้ผู้ประสบเหตุรีบหนีลงจากอาคารทางบันไดหนีไฟไปยังจุดรวมพล เจ้าหน้าที่บก.แผนแจ้งหน่วยดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดทางโทรศัพท์หมายเลข 038 511 061 สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราและแจ้งโรงพยาบาลเครือข่ายได้แก่โรงพยาบาลชลบุรีโรงพยาบาลบางปะกงโรงพยาบาลโสธราเวชโรงพยาบาลบ้านโพและโรงพยาบาลบางค้า ผู้บัญชาการแผนสั่งการให้เจ้าหน้าที่บก.แผนย้ายไปยังจุดรวมพล เพื่อความสะดวกในการสั่งการ ผู้ช่วยหนึ่งไปยังจุดรวมพลพร้อมรายชื่อผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อันตราย ทีมเช็คชีวิตติดต่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังจุดรวมพลและเช็คจำนวนสำรวจตามห้องและพื้นที่ต่างๆก่อนอพยพออกจากพื้นที่อันตราย นำบัตรพนักงานใส่กล่อง ไปที่จุดรวมพลและรายงานผลการสำรวจต่อผู้ช่วยหนึ่ง ทีมช่างฉุกเฉินควบคุมกระแสไฟฟ้าแจ้งเทศบาลและการประปาขอสนับสนุนน้ำสำรอง และเฝ้าระวังการทำงานของปั๊มน้ำดับเพลิงและเตรียมพร้อมที่จะตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณต่อเนื่องที่เกิดเหตุหากมีการลุกลามแพร่กระจายออกไป รถพยาบาลเคลื่อนย้ายถึงจุดรวมพลเข้ารับผู้ป่วยหนักส่งต่อไปโรงพยาบาลเครือข่าย หัวหน้าทีมเช็คชีวิตได้รับข้อมูลจากญาติผู้ป่วยว่ามีผู้สูญหาย2คนเป็นเพศชายอายุ7และ60ปีคาดว่าอาจติดค้างอยู่บนชั้นที่4บริเวณที่ตั้งตู้เก็บเอกสารซึ่งเป็นช่องทางตันและมีหมอกควันฟุ้งกระจายไปทั่วจึงรายงานให้ผู้ช่วยหนึ่งทราบและแจ้งต่อผบ.แผนทันที
สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราตรวจสอบเหตุและปิดกั้นเขตตั้งจุดสกัดอำนวยการจราจรอาสาสมัครจากมูลนิธิกู้ภัยเมืองฉะเชิงเทราติดตามสถานการณ์จากทางวิทยุสื่อสารเดินทางเข้ามารายงานตัวพร้อมให้การสนับสนุนทันที บริเวณบนชั้นที่ 5 มีหมอกควันหนาแน่นและฟุ้งกระจายจำนวนมากทีมกู้ชีพพบผู้ติดค้างหมดสติทั้งสองคนแจ้งให้ผู้ช่วย3เตรียมการเคลื่อนย้าย โดยนำตัวมายังระเบียงข้างตึก ICU แล้วใช้รอกหนีไฟเคลื่อนย้ายลงมาเบื้องล่าง หน่วยดับเพลิงจากเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานำกำลังมาถึงโรงพยาบาลและเข้ารายงานตัวต่อผู้บัญชาการแผนณจุดรวมพล ผู้บัญชาการแผนให้ข้อมูลแก่ทีมดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรามอบหมายให้ทีมดับเพลิงของโรงพยาบาลนำหน่วยดับเพลิงจากภายนอกเข้าสู่จุดเกิดเหตุ เพื่อสลับเปลี่ยนกำลังพล ความร้อนและควันไฟฟุ้งกระจายและลุกลามไปถึงบริเวณบันไดหนีไฟจนไม่สามารถใช้งานได้การอพยพหนีลงมาจากชั้นที่อยู่สูงขึ้นไปอย่างเร่งรีบของผู้ประสบภัย ทำให้ประตูที่เชื่อมต่อแต่ละชั้นของบันไดหนีไฟถูกสิ่งกีดขวางกั้นไว้ทำให้กลุ่มควันและความร้อนกระจายตัว ตลอดทั้งช่องทางหนีไฟทั้งหมด นายกเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเดินทางมาถึงประสานผู้บัญชาการแผนของโรงพยาบาลประเมินสถานการณ์และรายงานสถานการณ์ให้นายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราทราบ นายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราประสานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อขอสนับสนุนทีมโอโทสและอปพร.พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์จากเทศบาลตำบลนครเนื่องเขต และเทศบาลหัวสำโรงองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทรารับทราบสถานการณ์จากทางวิทยุสื่อสารและรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทราบ ผู้ประสบภัยที่อยู่บนชั้นที่ 1 ถึง 4 และชั้นที่ 5 บางส่วนอพยพลงมาพร้อมกันณจุดรวมพลผู้ประสบภัยที่อยู่บนชั้นที่ 5 ที่เหลือชั้นที่ 6 และ 7 หนีขึ้นไปอยู่บนชั้นที่ 8 ถึงชั้นที่ 10 เจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการสาธารณภัยของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีรับทราบเหตุทางวิทยุสื่อสารจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทรา แจ้งให้หัวหน้าชุดเวรปฏิบัติการประจำวันทราบพร้อมแจ้งให้เจ้าหน้าที่ชุด ERT เตรียมความพร้อม รายงานสถานการณ์เบื้องต้นให้ผู้อำนวยการศูนย์ทราบ หน่วยดับเพลิงไม่สามารถฝ่าเปลวเพลิงขึ้นไปยังพื้นที่ต้นเพลิงบนชั้นที่ 5 ได้ นายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราบัญชาการในฐานะผู้อำนวยการอำเภอ นายอำเภอประเมินสถานการณ์แล้วประกาศภาวะฉุกเฉินระดับ 2 และจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจหรือสชก.ปลัดป้องกันอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานำกำลังโอโทสและอปพร.จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาถึงรายงานตัวประสานการปฏิบัติงานร่วมกับทีมดับเพลิงของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราและร่วมปฏิบัติงานด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและอำนวยการจราจรกับสถานีตำรวจภูธรฉะเชิงเทรา ความร้อนและควันไฟเริ่มหนาแน่นมากขึ้นบนชั้นที่ 6 ทีมดับเพลิงจากหน่วยต่างๆบางส่วนป้องกันอาคารที่อยู่ใกล้เคียงไม่ให้เพลิงไหม้ลุกลามเข้ามาผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังเดินทางมายังที่เกิดเหตุสั่งการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทรา ในฐานะเลขานุการผู้อำนวยการจังหวัดประสานไปยังหัวหน้าฝ่ายทั้ง 7 ฝ่าย ตามแผนปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉินของจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมณศูนย์อำนวยการฉุกเฉินเพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือและเตรียมรับสถานการณ์ที่อาจรุนแรงขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางมาถึงศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ในอำเภอเมืองฉะเชิงเทรารายงานสถานการณ์และข้อมูลการปฏิบัติงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและมอบการบัญชาการในฐานะผู้อำนวยการจังหวัด ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจได้รับรายงานจากศูนย์เผชิญเหตุว่าไม่สามารถต้านทานเพลิงที่ลุกลามได้ ผู้อำนวยการจังหวัดและคณะกรรมการจังหวัดทั้ง 7 ฝ่ายประเมินสถานการณ์แล้วเห็นสมควรประกาศภาวะฉุกเฉินระดับ 3 ประสานขอสนับสนุนความช่วยเหลือจากจังหวัดใกล้เคียงและจัดตั้งศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉินหรือสอร.สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราแจ้งขอสนับสนุนชุด ERT พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทรารายงานสถานการณ์ให้ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีทราบพร้อมนำเข้ารายงานตัวต่อผู้อำนวยการจังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี สั่งการให้ปภ.จังหวัดฉะเชิงเทราแจ้งให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในเขตได้แก่ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว สมุทรปราการ รับทราบสถานการณ์ และขอให้จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว พร้อมทีมโอโทสมาสนับสนุนจังหวัดละ 1 ชุด เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ชุด ERT ชุดตอบโต้และระงับอัคคีภัย ชุดค้นหาและช่วยชีวิตจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเข้ารายงานตัวต่อผู้อำนวยการจังหวัดณ สอร.ถัง SCBA ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราอากาศในถังใกล้จะหมด จำเป็นต้องสับเปลี่ยนกำลังพลผู้อำนวยการจังหวัดสั่งการให้ ERT ชุดที่ 1 จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี ปฏิบัติการตอบโต้และระงับอัคคีภัย แทนทีมดับเพลิงของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราและจัดตั้งทีมจัดหาวัสดุและอุปกรณ์บนชั้นที่ 3 ของอาคารที่เกิดเหตุพร้อมสนับสนุนกำลังพลหัวหน้าชุดจากทีมดับเพลิงต่างๆและผู้เชี่ยวชาญจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อประเมินสถานการณ์และรายงานกลับมาให้ผู้อำนวยการจังหวัดทราบทุกระยะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราประสานขอสนับสนุนชุดร่มบินจากชมรมร่มบินบุรพาเพื่อบินสำรวจและประเมินสถานการณ์บริเวณที่เกิดเหตุและรายงานกลับมาให้ผู้อำนวยการจังหวัดทราบทุกระยะ ความร้อนและควันไฟไม่มีช่องทางระบายออกได้ เนื่องจากเป็นอาคารปิดทึบผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีผู้เชี่ยวชาญจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและโยธาธิการและผังเมืองฉะเชิงเทราร่วมกันประเมินสถานการณ์ให้คำปรึกษาแก่ผู้อำนวยการจังหวัด ว่าต้องเปิดช่องระบายควันไฟและความร้อนบนชั้นดาดฟ้าของอาคารที่เกิดเหตุ ผู้อำนวยการจังหวัดสั่งการให้ชุด ERT ชุดที่ 3 จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของอาคารอุบัติเหตุและ ใช้รอกโรยตัวข้ามไปยังชั้นดาดฟ้าของอาคารที่เกิดเหตุเพื่อเปิดช่องระบายอากาศ เพื่อให้ควันไฟและความร้อนระบายออกมาทางด้านบน ผลจากการเปิดช่องระบายอากาศบริเวณชั้นดาดฟ้าทำให้ความร้อนและควันไฟส่วนใหญ่สามารถระบายออกไปจากอาคารได้ทำให้สามารถมองเห็นพื้นที่เกิดเหตุและลดความร้อนลงได้ ชุดดับเพลิงจากบริเวณชั้นที่ 5 ใช้สายน้ำดับเพลิงในอาคาร ทำเป็นม่านน้ำไล่ควันไฟและความร้อนให้ขึ้นไปยังชั้นที่สูงกว่า ชุด ERT ชุดที่ 3 จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี ใช้สายน้ำดับเพลิงในอาคารทำเป็นม่านน้ำระบายควันไฟและความร้อนให้ออกจากอาคารตั้งแต่ชั้นที่ 10 ลงมา หัวหน้าชุดโอโทสจากจังหวัดฉะเชิงเทรานำชุดโอโทสจังหวัดสมุทรปราการ ปราจีนบุรี พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์เดินทางมาถึงและเข้ารายงานตัวต่อผู้อำนวยการจังหวัดณสอร.ผู้อำนวยการจังหวัดได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วทีมเช็คผู้สูญหายของโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทรารายงานมีผู้สูญหายติดค้างอยู่ในอาคารจำนวน 10 คนในชั้นที่ 5 2 คนในชั้นที่ 6 4 คนและชั้นที่ 7 4 คน ผู้อำนวยการจังหวัดสั่งการให้ชุดโอโทสจังหวัดฉะเชิงเทราสมุทรปราการและปราจีนบุรีร่วมกันปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดค้างในอาคารร่วมกับชุดปฏิบัติการจากเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราและชุด ERT ชุดที่ 2 จากศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีบริเวณชั้นที่ 5 6 และ 7 หัวหน้าชุดโอโทสจากจังหวัดนครนายกและสระแก้วพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์เดินทางมาถึงและเข้ารายงานตัวต่อผู้อำนวยการจังหวัดณสอร.ผู้อำนวยการจังหวัดสั่งการให้ชุดโอโทสจากจังหวัดนครนายกและสระแก้วเคลียร์เส้นทางปลอดภัยภายในอาคารร่วมกับชุดปฏิบัติการเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราชุด ERT จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรี บริเวณชั้นที่ 5 6 และ 7 เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยพบผู้สูญหายและติดค้างอยู่ในอาคารบนชั้นที่ 5 ถึง 7 แล้วรวมจำนวน 10 คน ผู้อำนวยการจังหวัดได้รับรายงานทางวิทยุสื่อสารว่าเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาและช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่สูญหายและติดค้างอยู่ในอาคารได้ครบและปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว จึงสั่งการให้ชุดโอทศจังหวัดในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรามูลนิธิกู้ภัยเมืองฉะเชิงเทรามูลนิธิกู้ภัยพนมสารคามเจ้าหน้าที่ ERT จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีร่วมกันเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยโดยใช้เปลลงทางบันไดหลักทันที ณ ศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉิน สอร.หัวหน้าฝ่ายทั้ง 7 ฝ่าย รายงานสรุปการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ร่วมปฏิบัติงานและความเสียหายต่อผู้อำนวยการจังหวัด ผู้อำนวยการจังหวัดสั่งยุติสถานการณ์ฉุกเฉินระดับที่ 3 และสั่งปิดสถานการณ์ให้ประชาสัมพันธ์จังหวัดเตรียมเปิดแถลงข่าวสรุปสถานการณ์ต่อสื่อมวลชน สั่งการให้ตำรวจวิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดอัคคีภัยในครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางป้องกันและลดความรุนแรงของผลกระทบ และสั่งการให้โยธาธิการและผังเมืองฉะเชิงเทรา ชช.เข้าตรวจสอบโครงการสร้างอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เพื่อประเมินความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทำให้การอำนวยการการควบคุมสั่งการและการบรรเทาสาธารณภัยในระดับกลุ่มจังหวัดในเขตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีระบบและขั้นตอนการปฏิบัติที่ถูกต้อง 2. เป็นการเตรียมความพร้อมในระดับชุมชนท้องถิ่นจังหวัด 3. ทำให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมเพื่อเผชิญและจัดการกับสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้น 4. ทำให้จังหวัดในเขตมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยเพิ่มขึ้น 5. ทำให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชนมีความพร้อมและมีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างมีระบบถูกต้องตามขั้นตอน 6. ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในประสิทธิภาพการปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดในเขต